เฮ้ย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 โอ้ยขนลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียง
เฮ้ย เชี่ยเสียงข้างใน โคตรชัดเลย
ไม่ต้องเจอผีแล้วครับแค่บรรยากาศก็โคตรหลอน
โคตรชัดเลยครับ
นี่ครับ แก๊งกลัวผีครับนักล่าท้าผีของไทยแลนด์เราครับ แก๊งนี้ ผมขออนุญาตอธิบายก่อน เขาไปในที่ที่หนึ่งที่เป็นบ้านร้างที่อยู่ใกล้ๆวัด พี่เขาบอกว่า ไม่ได้นัดเลยนะเขาเห็นบ้านหลังเนี้ยอยู่ข้างวัดอ่ะ เลยลองมาสำรวจดูซิว่าจะเจอสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเขาเลยพาเพื่อนๆเขามาล่าท้าผีในบ้านร้างที่อยู่ข้างๆวัดครับ ไปดูกันว่า แก๊งกลัวผีจะเจออะไรหรือเปล่าครับ ไปดูกันครับ
ตอนนี้เราได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะศาลพระภูมิคือตอนเนี้ย เป็นศาลพระภูมิร้างนะแต่เราก็ไม่รู้ว่า ยังมีอะไรสถิตอยู่ไหม ไม่ดูสภาพบ้านแค่รกร้างเฉยๆนะแต่ว่ามันยังดูแบบ
สังเกตไหมว่าคลิปนี้ทำไมพี่แอฟถึงพูดเบา
เป็นบ้าน
กลัวหมาได้ยินมันจะเห่าเลยไล่เขาไปในตัวบ้าน อ้าวแสดงว่าในบ้านมีคนป่วย
มีคนป่วยแสดงว่าเคยมีคนป่วย
ใช่ ลูกเลยของจริง
อุ้ยดูตรงนี้ตรงฝ้าเพดานนี่ดิ
ขึ้นไหมชั้นสอง
เห็นเลยไปสำรวจดูไป เสียงไป
เฮ้ยเฮียไม่อยากกลัว เอาวะเฮ้ยคุณทำเพื่อ
อะไรนะ
FC เลยนะจะเริ่มทำพิธีเรียกอัญเชิญวิญญาณสัมภเวสีรอบๆนี้มานะครับ ขนลุกว่ะ
ขนลุกไหมเอาจริงขนลุกตั้งแต่มาแล้วนะ
ใช่ที่วัดนะ
คือมันบรรยากาศมันน่ากลัวจริงวะอยู่ลองส่องไปข้างบนดิ แต่ก่อนเรียกทำพิธีแล้วเนี่ย แม่ตอนนี้ใจเต้นมากเลย ตึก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 เลย
บรรยากาศก็เย็นๆวังเวง เสียงแมวเดิน
เสียง ไม่เสียงคนเดิน
เฮ้ยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครใส่หูฟังแล้วก็ดูไลฟ์สดไปด้วยนะ โอ้โหฟ้าร้องจะได้ยินเสียงคนเดินเมื่อกี้เนี้ยเพื่อนๆเผื่อใครใส่หูฟังอยู่
เสียง ไม่เสียงคนเดิน
เหมือนเสียงคนเดินนี่
เสียงคนเดินเดี๋ยว
มีเสียงคนเดินอยู่บนบ้านครับ
ไอ้ลุงมา
นี่
กูว่าเสียงแมวหรืออะไร
ไปดิ
ได้ยินเสียงคนเดินนะ
มันเสียงคนเดินเลยเดี๋ยวส่องนี่ไปดิ แอปส่องไฟนี่ส่องไฟนี่ก่อนกูยิงกันเดินกึกกึกเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอย่าตะโกน เฮ้ยรอยตีน
เฮียรอยตีน เฮียมันเป็นรอยน้ำป่ะเนี่ย
อู้
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นครับเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ
ดูที่สูงก่อนดิ
เหยียบนี่ไม่มีนะ นี่เราเหยียบ
มันเป็นรอยตีนเลยอ่ะมันเป็นรอยตีนเปล่าอ่ะ
เฮีย
เฮีย ไอ้มึงเห็นไหมมัน ก็ค่อยๆเดินขึ้นไป
ขึ้นเฮียเฮ้ย
เดินขึ้นไป
ไหนอะ
เหี้ยแม่งขนลุกใช่ไหม ตรงแม่ลองดูจานอันนี้ดิ เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่กูเมื่อกี้กูอึ้งเลยอ่ะไอ้ตรง ตะเกียนอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรนี่ผ่ายันได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยยังทำยัน
อุ้ยเขาไม่เห็นจับเนาะ
ของเขาตัวจะจับ
เออเขาไม่เห็นจับ เฮ้ยแปลกใจกับไอ้รอยเนี่ย
จะมีคนป่วยคนตายอยู่นี่อะไร
เป็นรอยเท้าเลยอ่ะ
น่ากลัว
เฮ้ยแปลกเว้ย
เดี๋ยวเอาเรื่องสุดขนาด
ตอนนี้มาไงกะ
มาขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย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 โอ้ยขนลุกโอ้โห
หายไหม
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอวะ
เมื่อกี้เงาหายไปเลย
เดี๋ยวส่งใหม่ดิ
มันหายไปตรงนี้เลยเห็นไหมปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะยังไม่รู้คาใจ
ทำไมวันนี้คลิปน่ากลัวจังวะ
เราหนี
มีประมาณนี้ครับทุกคน โอ้ ช็อตเด็ดของเขามีประมาณนี้
ตอนนี้เราได้ขออนุญาตเจ้า
อย่างที่ผมบอกไปแก๊งนี้เขาไปล่าท้าผีในบ้านร้างแห่งเนี้ยโดยแบบ ไม่มีใครแนะนำมานะเขาเข้าไปสำรวจเองเลยเพราะว่ามันร้างอยู่ข้างวัดครับ หลังจากที่เขาเนี่ย ทำการแบบเชื้อเชิญแล้วอ่ะ ก็ได้ยินเสียงเท้า หลังจากนั้นก็จะเป็นเสียงก็จะเป็นนี่ รอยเท้าครับ <laughs> เฮ้ยแปลกเว้ย อย่างนี้เลยเหรอ หลังจากรอยเท้าได้สักแป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นเงาครับเงาที่เดินขึ้นไปเมื่อกี้เลยนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆเดินขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เฮี้ยนมากเลยเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่า ช่องเนี้ยผมก็ไปขออนุญาตเขามาแล้วนะครับเผื่อใครจะเป็นห่วงผมจะถามผมทุกครั้งเลยขออนุญาตเขายังขออนุญาตเขายังผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับเอาไปเลย5กะโหลกครับ กับแก๊ง กลัวผี เพื่อนๆล่ะ ให้กี่กะโหลกครับ นี่ครับมีคนส่งมาให้ผมของคุณหนึ่งเกียร์8โกสต์ครับอันนี้นี่ครับผมขออนุญาตเล่าก่อนว่าเขาไปไหน นี่คือช่องเกียร์8โกสต์คุณหนึ่งเจ้าของช่องเขาได้ไปตั้งแคมป์ในป่าที่อยู่ใกล้บริเวณ แถวแถวเพื่อนบ้านเราครับ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนแต่เขาเข้าป่ากันบ่อยครับผม เขาเข้าไปเพื่อพิสูจน์ว่ามีคนเคยเจอแสงลึกลับบริเวณที่ที่เขามาตั้งแคมป์อยู่ เขาจะมีน้องเบิร์ดอีกคนหนึ่งเขาชื่อเบิร์ดเหมือนกันเขาเคยไปเจออยู่ในจุดนี้เขาเลยชวนให้คุณหนึ่งเนี่ย ไปลองตั้งแคมป์ไปดูเพื่อจะเจอเหมือนที่เขาเจอบ้างเป็นดวงไฟแปลกประหลาดซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ ออกมาหาปลาแล้วมานอนค้างแรมที่เนี่ยปรากฏว่า มีเป็นศพก็มีมาเจออีกทีก็เน่าแล้วในที่ที่เขามาตั้งแคมป์อยู่นะครับมันคือบริเวณน้ำตกซึ่งมันติดอยู่กับเพื่อนบ้านเราครับเรามาดูกันครับว่า คุณหนึ่ง และเพื่อนๆของเขาเนี่ย จะเจอแสงลี้ลับนี้หรือเปล่าที่มันอยู่ในป่าครับเพื่อนๆเราลองไปดูกันครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไป
สะดุ้งตื่นเลยเมื่อกี้เคลิ้มหลับไปนิดนึง เสียงอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยว ออกไปหาน้องก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวออกไปหาน้องก่อน อุ้ย มันเหมือนมีเสียงอะไรวะเมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ยพี่หนึ่งได้ยินอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ฮะ
พี่ได้ยินทางไหน
ไม่รู้ เสียงมันมาจากไหนมันมีเสียงไม้แล้วก็เสียงผู้หญิง
อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้
ไม่รู้เมื่อกี้มีใครได้ยินหรือเปล่า
ผมชอบมากเลยบรรยากาศเนี่ย
เนี่ยระหว่างผมหลับไปนะแล้วพี่
ในป่า
เหมือนผีอำอะ
เหรอ
ใช่พี่
นัด
เหมือนมีคนทับผมเลย
เจออะไรปะ
อุ้ย
เฮ้ย
แสงทางไหนวะพี่เสียงทางไหน
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
เสียงทางไหน
เฮ้ย
อะไรพี่
เดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรวะ
อุ้ยมันไกลครับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ
อะไรวะพี่
โอ้
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มันเดินสี่ขาน่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรพี่หนึ่ง
ไม่รู้
มันเดินสี่ขาพี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
มีเสียงด้วย
เฮ้ย มันกระพริบด้วยอ่ะ
มันสัตว์หรือเปล่าใช่สัตว์ไหม
เหมือนจะไม่ใช่อ่ะพี่มันน่าจะตกใจเราไปแล้วนะถ้าเป็นสัตว์เนี่ย
เฮ้ยหมีหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะถ้าหมีน่าจะไม่
มันสี่ขา
อุ้ยอุ้ยอะไรวะนะ
ตัวอะไรอ่ะตัวดำเมี่ยมเลยนะพี่
เออ
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะนัท
อุ้ย เฮ้ยนัด เฮ้ยโอ้โหไม่รู้เลยไม่มีประสบการณ์เลย
ผมก็ไม่เคยเจอด้วยพี่
คุณหนึ่งเขาบอกว่าเขาเข้ามาครั้งแรกด้วยนะสถานที่แห่งเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่กระโดดไอ้เหี้ยไปก่อน
เฮ้ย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 
บอกจะเก็บของพี่
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้ยเดี๋ยวไปไหนวะไปรอด้วยไอ้
อุ้ยเสียง อุ้ยเสียงขนลุกเลย
อุ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยโอ้ย
ร่วงน้ำเหรอ
เพื่อนครับเมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดฝันผมวิ่งหนีตกโทรศัพท์ตกน้ำครับงมหาโทรศัพท์ iPhone 14 เกือบเจ๊งแต่ไม่เป็นไรนะครับมันกันน้ำได้นะผมถลายลงมาเนี่ย
ลงไปด้านล่างนู้นเลยนะพี่เพื่อน
ดีไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ดูนะครับโอ้โหคือเมื่อกี้เราเจออะไรก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าผีคือโทรศัพท์นะครับเพราะเครื่องเดียวเลยตอนนี้นะครับผ่อนยังไม่หมดด้วยนะครับเพื่อนๆและดูสภาพนะรองเท้าหายไหนไม่รู้เลย
กลัวโทรศัพท์
คือเป็นห่วงโทรศัพท์
ของผม
ถอดรองเท้าลงไปงมหาที่น้ำตกเพื่อนๆดูดิ เปียกหมดเลยเนี่ย
สภาพแต่ละคนครับพี่เพื่อน
สภาพครับดูแตก โอ้โหเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรผีป่าหรือสัตว์ป่าหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ
แล้วอยู่ๆเนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำไปด้วยไงได้ไงเราก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงโทรศัพท์มันปึ๊บปึ๊บผมเป็นห่วงมันถลายลงไปเลยอ่ะ โอ้โหแบบ โอเคเพื่อนๆวันนี้ ประสบการณ์ครั้งแรกเบิร์ตขอบคุณมากเลย
ครับผม
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนๆนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับพี่ คนละชื่อเบิร์ดเหมือนกันด้วย
อ่ะโอเค
เป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆที่คุณหนึ่งเขาเข้าไปในป่าที่อยู่แถวบริเวณแถวเพื่อนบ้านของเรา ทุกคนคิดว่าสิ่งที่คุณหนึ่งเจอเขาเป็นอะไรครับคลิปนี้เขาโพสต์ไปเมื่อ8 เดือนที่แล้วนะ มียอดวิวอยู่ประมาณ 150,000 วิวครับเข้าไปกดติดตามได้นะครับ YouTube เกียร์8โกสต์ครับก็สายล่าผีในบ้านด้วยแล้วก็ในป่าด้วยครับสนุกครับถ้าดูด้วยความบันเทิงจะสนุกมากๆจริงไม่จริงทุกคนต้องลองไปสัมผัสเองครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมจะ เข้าไปในป่าบ้าง เพราะผมอยากเข้าไปในป่ามากๆนี่ครับผมเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณหนึ่งได้เจอครับเพื่อนๆคิดว่า มันคืออะไรครับดวงไฟตรงนี้ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรผมก็เดาไม่ได้เลยอะ ว่า จะเป็นกระสือหรอหรือจะเป็นผีกองกอยหรือจะเป็นผีโพง ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องใช้วิจารณญาณแล้วเพื่อนๆโอ้โหในป่าครับเป็นถ้าถามว่าทำไมไม่วิ่งเข้าไปหาเขาเลยอะ นึกภาพจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่ถ้าเห็นอย่างนั้นผมก็ไม่วิ่งเข้าใส่อะผมถอยห่างดีกว่า <laughs> คลิปนี้คุณหนึ่งผมให้ไป5 กะโหลกครับกับความหลอนที่ หลอนด้วยแล้วก็เสี่ยงโทรศัพท์พังด้วย ทุกคนเห็นเครดิตที่ขึ้นไหมครับ นี่คือ Goddgargon Ghost Fighter Thailand ผมจะพาเพื่อนๆไปตะลุย โรงพยาบาลร้างของไทย ที่พี่เจ๋งก็มาที่นี่ ผมเปิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของพี่เจ๋ง โดนอย่างหนัก คุณตีนี่คือไปชักดิ้นชักงอบนเตียงแล้วมีคนคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ก๊อตไปก็เจอหนักเหมือนกันผมเลยต้องไปดูเลยของพี่ก๊อตแล้วได้นี่มาครับ ดูว่าพี่ก๊อตโดนหนักหรือเปล่า ไปดูกันครับ
เฮ้ย
แนะนำให้ใส่หูฟังนะ
เฮ้ย
อุ้ยเสียง
เฮีย
ขออภัยคำสบถด้วยนะเพื่อนๆผมไม่ได้ตืดไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โหเสียงคือแบบ ของจริงครับโรงพยาบาลเนี้ย ผมแบบ สักครั้งหนึ่งอะ
เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าวะ
ผมก็ไม่ไป
วิญญาณ
อื้อหือ
สัมภเวสีเฮีย
อุ้ยประตูเปิดเหรอ อู้
ใครอะ
โหย ยอด
เสียงแม่งมาจากแถวๆเนี้ยครับ เฮีย เฮ้ย แป๊บหนึ่งครับทุกๆคน มีคนหลังประตูนะกูเตะเลยนะ ฮ่า มึงมาเลย แป๊บหนึ่งนะครับ 3 2 1ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เฮียเสียงข้างใน โคตรชัดเลย
ไม่ต้องเจอผีหรอกครับแค่บรรยากาศก็โคตรหลอนเลย
โคตรชัดเลยครับ
โอ้ยเสียง
เฮ้ย ในห้องครับ ไอ้เหี้ยเสียงมาจากห้องเดิมครับแป๊บหนึ่งครับทุกๆคน ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน สุดยอด อื้อหือ
เฮ้ย สนั่นเลยครับ
ไม่มีคนแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย
ขนลุกว่ะ พี่อายุเท่าไหร่ครับ ทำอายุอะไรตอนนี้จะดูผี
เชี่ย ไอ้สัตว์โคตรฮา เฮ้ย
ขนลุกตลอดเลยว่ะผมอ่ะ อ๋อห้องนี้ป่ะทุกคน ห้องนี้ที่ตีเข้ามาที่ว่าโดนแฝงเข้ามาอยู่ตรงนี้ป่ะนี่ห้องเดียวกันแน่เลยเนี่ย ที่ตีขึ้นขายอย่างอะ
กูอยากแยกร่างได้จริงๆเลย
ใช่เหรอวะ
เสียงในห้องนี้ครับ เหม็นครับ เฮ้ย
อุ้ยถ้าเปิดไปเห็นนั่งอยู่ทำไงวะเนี่ย พี่ก๊อตก้านคอแน่เลย
วันนี้ผมจะไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าวนะครับ ผมต้องหา
อุ้ยโอ้โหประตูอุ้ยขนลุกเลยช็อตนี้
พระเจ้า ออกมาฟึบมาเลยนะครับ
อุ้ย ประตู พี่ก๊อตอยู่ไกลประตูด้วยเมื่อกี้
อุ้ยอย่างดังเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮ้ย
ต้องตบมือ ให้กับความกล้าของเขา นี่คือ Goddgargon Ghost Fighting Thailand ครับ ผมเลิกกลัวผีก็เพราะพี่ก๊อตนี่แหละ ผมบอกเลย เฮ้ยอะไร โอ้เอ้ย ตกใจหมดเลยกำลังบอกเลยว่าไม่กลัวผีปะโถ จบกัน โอเคผมยังไม่เลิกกลัว5กะโหลกครับ5กะโหลกสำหรับพี่ก๊อตคลิปนี้ ทุกคนล่ะ ให้กี่กะโหลกครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าที่นี่คงจะเฮี้ยนสุดๆเลยครับ ในโรงพยาบาลร้างแห่งเนี้ย ไม่มีคำอธิบายอะไรใดๆ เกี่ยวกับพี่ก๊อตเลย เพราะว่าแกไปมาทุกที่แล้วอะ ขนาดสุสานอินโดนีเซียที่ว่ามีแต่ศพเขาก็ไปมาแล้ว สุดยอดพี่ก๊อตอะ number one ครับ